เคยออกไปสามครั้งหลงทุกครั้ง
เอ๊ จี พี เอส จะพาเราหลงหรือ
เราจะไปถูกจริง
นี่ปากกกนะเนี่ย
คือเราตัวเล็กอะ แต่เราพวกเราใจใหญ่มากอะไก่โดนหินทุกครั้งโดนหินในที่นี้คือเส้นทางมันลำบากมันมืดมันเปลี่ยว
ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเราทำเป็นกรุ๊ปไลน์นะคะ เป็นกรุ๊ปเนี่ยก็จะมีคนอยู่เป็นสักสองสามร้อยคนเลย พอเราแจ้งไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีไรเดอร์ที่เขาสะดวกที่จะไปวิ่งงานนี้ให้อะเขาจะกดเขาจะตอบรับกลับมาบอกว่ารับค่ะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะวิ่งมารับที่ศูนย์เลย
เราก็เหมือนยิ่งกว่าทำบุญนะพี่ มันได้เยอะกว่าด้วยซ้ำเราวันหนึ่งเราช่วยได้หลายคนมันก็ดีเราอยากให้มันมันลดน้อยลงอะพี่มาทำอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็รู้สึกดีมันก็มีความสุขดีเหมือนกันครับ
ถ้าเรายังมีแรงเรายังมีกำลังเรายังช่วยได้เราก็เราก็ยินดีอะค่ะเพราะว่าคนที่เขาป่วยเขาก็หนักหนากว่าเราอยู่แล้วแล้วเวลาที่เขารอยารออาหารอะไรเงี้ยค่ะเวลาเขาได้รับของจากเรา เขาก็สุขใจเราก็สุขใจ
บางทีเราเห็นเป็นกล่องเหลืองกล่องแดงตามตามสีผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันสำคัญจริงๆคือมันคือชีวิตคนคนหนึ่งเออเราพยายามช่วยนะที่นี่พยายามช่วยให้แบบ ทุกคนต้องอยู่รอดไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้หวังอะไรไปมากกว่านี้แล้วเราก็ไม่ได้หวังจะได้อะไรคืนอยู่แล้ว
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ